พี่ติ๋มกันนี่เขาจะปาไปไหนนี่
ไปป่าช้าที่บ้านทุ่งยาวเจ้า
ไปป่าเหี่ยว
ป่าเหี้ยว
บ้านตงยาว
เที่ยว
เจ้า
อ๋อ
ไปป่าเหี้ยวบ้านทุ่งยาว
ครับ โอ้ จากไก่จากนี่ไปไก่ก็
ก็ ประมาณกี่กิโลพ่อหลวงเจ้า
กิโลครึ่งครับประมาณสักกิโลครึ่งครับ
3 กิโลกะ กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
จากนี้ถึงบ้านเรากิโลนึง
เจ้า
ครับ
แล้วก็ล่ามเกินกิโล
ครับ ประมาณนั้น ไปจ่าหมูจ่าจงครับตะกี้ไปแอวน้ำออกหูละกระเด็ดโต้ยผมไปเหี้ยวบ้านตรงยาวเป็นจะได้เนาะ
ไป ลุยป่าเหี้ยว
เฮ้ย
ได้มาช่วยกัน
ครับ
อ่า
นี่คือทางไปปะเหี้ยวกา
จะป่าเหี้ยว
ปะเหี้ยวบ้านตรงยาว
เจ้า
นี่อันนี้กำลังจะได้พัฒนาเนาะ ช่วยกันพัฒนาบ่
สร้างพัฒนาแปลงเมรุแปลงศาลาเจ้า
แปลงเมน
บอกจมูจจุมช่วยกันมาแปลง
อ๋อ
เออ
ศาลาให้ทางพระครู
ครับ อันนี้คือ
เจ้า
กำลังจะแปลงเมนเนาะ
เจ้า
ครับไปจมูเขาไปพอพ่อหลวงครับ
ครับผม
อันนี้คือป่าเหี่ยวบ้านตงยาว
ครับไปเที่ยวบ้านทุ่งยาว
อ๋อแต่เดิมก็เป็นเมือนนะเนาะพี่แต่ว่ายังไม่ได้มีการพัฒนาเป็นแต้เป็นวาดเลยเนาะ
เมื่อแล้วครับ ครับก็
ยังขาดไอ้อย่างเมนนี่หรอ
ขาดเมนด้วยครับ
ขาดเมน
แล้วก็ ศาลาหลังนี้ด้วยครับว่าจะขยายออกไปตรงหลัง
ศาลา ครับ
ให้มันกว้างกว้างแหมหน่อยนึง
ครับ ครับ
คือขยายไปแหมเต้าตัวนะครับ
อ๋อศาลาหลังนี้นะ
ครับพอดีมัน เวลามันมามีกิจกรรมที่เนี่ยเนาะพี่ส่งโซไปมาก็มันค่อยกีดไปหน่อย
ครับ เออมันคับแคบไปแล้วเนาะถ้าคนมาหลาย
ครับแคบไปหน่อย
ร้อยคนนี่นะสามารถต่อไปจนถึงตั้งหลังเลยเนาะ
ครับจะต่อไปแหมเต้าตัวนะครับเต้าเก่านะ
ครับ ครับ แปลงศาลาต่อไปแหมเต้าตัวแล้วก็จะแหมน้อยก็เทพื้นที่เนาะ
ครับจะเทพื้นนี่ตัวเอง
พื้นที่อ๋อ นี่คือทรายเอาทรายมาเตรียมนี่กำลังจะแปลงอย่างครับ
ทรายนี่คือจะเทพื้นนะครับ
เทพื้น
ครับ
เทพื้นให้มันเต็มนี่นะ
พอดีทางหมู่บ้านนี่ก็ มันจะมีงบประมาณขึ้นเนาะคือ
ครับ
ที่เราทำฝายชะลอน้ำที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ คือนายอำเภอแม่แจ่มเนี่ยคือได้ทุกหมู่บ้าน ครั้งแรกก็ทำไป หมู่บ้านละ500ฝายแล้วก็หลังจากนั้นก็มีทางนายอำเภอไปก็เพิ่มขึ้นแห่งเป็น900ฝายแห่ง 400เป็น
ครับ อ๋อครับ
900แล้วก็จะมีเงินเรา
ครับ
20,000เป็นสีน้ำใจของหมู่บ้านนายอำเภอแม่แจ่มเนาะทุกหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ผมว่าจะมาเทลานป่าจ๊า
ครับ
ได้เงิน 20,000 จะซื้อปูนเลยเนาะซื้อเป็นไวเมตรซื้อ
คือ
เป็นแผ่นปูก่อน
รวม จะเทลาดซ้ายเนาะ
ครับคือจะเทเนี่ยเทพื้นนี่นะ
อ๋อ ครับ มีงบประมาณ20,000
ครับงบประมาณมีอยู่แค่ 20,000 นะครับคือมันจะได้แค่ปูนกับเป็นเหล็กเนาะเป็นไวเมตร
อ๋อ แล้วมันจะเต็มกันนี่
ก็ได้เตยเอาต้อนครับ
ได้เตาใดก็เอาเตาอั้น
ครับ
แล้วเห็นท่านพระครูบอกว่า จะมีการแปลงเมรุเพิ่มเติมไหมคะ
ครับแปลงเมนก็คือจุดประสงค์คือที่ไข่ครัวน้ำหูปีนี้คือ
ครับ
เขาจะได้เงินมาแล้วก็จะมาแปลงเมน พร้อมกับต่อเติมศาลา
อ๋อ ครับ
<coughs>
หมายความว่าปีนี้ตีน้ำออกหูนี่เนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องชาวบ้านช่วยกันบริหารจัดการได้กำไร
ได้กำไร
ก็จะมาสมทบทุนในการแปลงเมรุโดย
ครับผม
พัฒนาป่าหิ้ว
พัฒนาไปเที่ยว
อ๋อและจุดที่จะแปลงเมรุคือไหนนี่ครับ
คือจุดที่เผานะครับ
อันนี้ปัจจุบันคือตีเผา
ครับ
ถ้ากรณีของพี่น้องบ้านตรงยาวคนไหนไปขึ้นสวรรค์เนาะ
ครับ
ก็จะมาเผาตอนนี้
ครับจะมาเผาจุดนี้
เวลาเผาเปิ้นก็จะใส่ หลัวไอ้กะ
คือเอาหลัวครับ
เอาหลัวมาใส่เนาะ ยังบ่เป็นกิจจะลักษณะเต๋อเจ้เนาะ
ครับยังหมดเป็นกิจจลักษณะคือจะเผาแบบสมัยเก่านะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
คือเอาหลัวมาเผา
ครับ
คือเอาบ้านเรานี่จะใส่เหมือนกับว่าเอาหลัวใส่ในปราสาทเนาะ
ครับ
ใส่ในปราสาทแล้วก็เอาศพขึ้นวางบนแล้วก็รูปเผา
อ๋อ แล้วตอนนี้มีการออกแบบเมรุไว้เรียบร้อยแล้วครับหลวง
<coughs> ยังครับ
ยังเนาะ
ก็รองบประมาณนะครับถ้าว่ามีเงินก็
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้ติดต่อทาง ช่างทางศาลาเนาะที่เป็นรับเหมาไอ้นะ
อ๋อ งบประมาณยังบ่ฮู้เตื้อเนาะ
ยังหมูเตี้ยครับ
แต่มีเป้าหมายของพี่น้องชาวบ้านบ้านตรงยาวบอกว่าถ้ามีเงินงบประมาณบริหารจัดการจากน้ำออกหูเหลือ
ครับ
ก็จะเอามาสร้างตัวนี้เนาะ
ครับ ครับเอามาสร้างตัวนี้ครับ
เป็นคงเป็นเพราะว่าอันดับแรกเลย
อันดับแรกครับ
เป้าหมายแรกเลย
ครับ
อ๋อ
ก็ช่วงก่อนมันก็คือคิดไปหลายปีแล้วครับว่าจะทำแล้วก็พอ มัน โรคโควิดเข้าเนาะ <laughs> ก็เลย
ครับ
<laughs> เงินไม่ได้
เออเต้นมันขาดไป 2-3 ปีเนาะ
ครับโอเค <laughs> ก็ได้หยุดไป
ครับเพราะว่า ทุกคนถึงเข้าใจอยู่แล้วเนาะว่าวิถีของชีวิตคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ
ที่ท่านพระครูเคยสอนไว้เนาะ แต่อันนี้คือปัจจัยหนึ่งที่ว่าถ้าสมมุติคนที่
ครับ
ไปสวรรค์แล้วเนาะก็ต้องมาจัดการบริตอนนี้อีกเนาะ
ครับตรงนี้ครับ
ถ้ามีเมนมันก็จะเกิดความสะดวกสบายเนาะ
ครับจะสะดวกสบาย
อีถ้าสมมติว่ามีจิตศรัทธาที่จะมาฮอมมาแปลงนี่ก็ได้อยู่เนาะ
ได้เลยครับ
ได้เลยเนาะ
ครับได้เลย
ติดต่อมาตีประหลวงเลย
ครับติดต่อที่ผมก็ได้ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีคนสนใจนะครับเนาะจะร่วมบริจาคมาสร้างเมนก็ติดต่อที่ผมได้ครับ
ครับ ครับ ติดต่อได้เลย
ครับผม ได้เลย
ครับ จามู FC ครับที่สนใจอยากจะสร้างเมรุทำบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่เนาะในบั้นปลายชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นบุญกุศลนะเนาะ
ครับผม ครับครับ
ก็ติดต่อที่ประหลวงได้ที่บ้านทุ่งยาว
บ้านทุ่งยาวตำบลช่างเคิ่งครับ
ตำบล ช่างเคิ่ง
ครับบ้านทุ่งยาวหมู่1ตำบลช่างเคิ่ง
อำเภอแม่แจ่ม เบอร์โทรศัพท์ประหลวงเหรอ
080-025-5470
ครับ โทรมาหาประหลวงได้เลย
ครับ โทรมาได้เลยครับ
ก็มาแน่เนาะ อาจจะมีคนที่ใจบุญและเปิ้นอยาก
ครับ ถูกแล้วครับอาจจะมีคนใจบุญที่อยากจะร่วมทำบุญตัวเองนะครับเนาะครับ
ครับ นอกจากนั้นนี่ มีถ้ามาแอ่วตังแม่แจ่มนี่ก็มาแอ่วตีนน้ำออกหู
ครับแอ่วที่น้ำออกฮู
ครับ
แอ่วได้เลยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
แต่สถานที่ท่องเที่ยวน้ำออกฮูนี่ก็ คือจัดกันมาหลายปีละ
อ๋อ
ตั้งแต่ป้อหลวงรุ่นก่อนๆ ที่ผ่านมานะครับสืบต่อกันมา
ครับ ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
<coughs>
ดีครับ
เดี๋ยวถ้าว่ามีคนสนใจนะครับ อยากจะร่วมทำบุญตวย เดี๋ยวก็ผมจะส่งเลขบัญชีหื้อครับของหมู่บ้าน
ครับ ครับผม
ครับ บัญชีหมู่บ้าน พัฒนาหมู่บ้าน เดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีหื้อได้
มีเลขบัญชีหื้อเนาะ
ครับ
ขึ้นหน้าจอตามนี้หรือรายละเอียด กดไปดูรายละเอียดได้เลย
ครับ
ถ้าสนใจนะครับ
ครับ ถ้าสนใจจะร่วมทำบุญตวย ครับ
เพราะว่าของนี่มันบ่แน่เนาะ ป้อหลวงเนาะ
ครับ มันแน่ อาจจะมีคนใจบุญแหมนักเนาะ
ครับ แม่นๆ
ที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยกัน
ครับ เนี่ยเป็น เปิ้นฮ้องว่าการบริหารจัดการดูแลในหมู่บ้านโดยชุมชนโดยพี่น้องจาวบ้านอย่างแต๊เนาะ โอ้ จ้วยกั๋นขนาดเลย
ครับ
ตึงตั้งแต่ท่านพระครูมาแล้วเนาะ
ตั้งแต่ท่านพระครูมาละ อย่างนึ่งก็ท่านพระครูก็เป็นกำลังใจ
ครับ
ชั้นหนึ่งของหมู่บ้านตวยนะ
เนาะ <laughs> โอ้ โชคดีเนอะ
ครับ พระครูก็สุดยอดเรื่องการพัฒนา
<coughs> ถือว่าความโชคดีของพี่น้องจาวบ้านบ้านทุ่งยาว มีพระครูที่จ้วยพัฒนาเป็นตั๋วประสานหื้อเนาะ
ครับผม
ดี ดีแต๊นะ เนี่ยครับ คือจาวหมู่จาวจุมครับทุกคน นี่คือบรรยากาศของป่าเห้วบ้านทุ่งยาว ตี้จะต้องมีการพัฒนาต่อไปเนาะ
ครับ
เฮามาจ้วยกั๋น มาจ้วยกั๋น จ้วยกั๋นนะครับ หมดหรือยังหา บริเวณตรงนี้
ครับ ก็หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับผม
ฮู้วัตถุประสงค์ในการบริหารจัดการน้ำออกฮูแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบคุณป้อหลวงนักๆ นะครับ
ครับผม
ตี้ปาผมมาผ่อตรงนี้ตวยเนาะ หื้อผมไปผ่อตี้น้ำออกฮูตวยเนาะ
ครับ
อ๋อ ฮู้เป้าหมายของชุมชนตวยเนาะ
ครับ คือเป้าหมายตี้น้ำออกฮูก็คือจะมาพัฒนาตรงนี้ครับ
ครับ
ครับผม
เพราะนั้นมาแอ่วกั๋นนักๆ นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณป้อหลวงตวยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ และต้องขอบคุณปี้ติ๋มตวยเนอะ
ขอบคุณนักเจ้า
ครับ
ครับ
จะเผยแพร่โฆษณาน้ำออกฮูหื้อเจ้า
ครับผม